พบกับดาวตลก คนใหม่ล่าสุดครับนี่คือดาวตลกลูกต๊อบ
ขึ้นชื่อคำว่าแม่ คอยดูแล ใกล้ๆจะปกป้อง
จืดจืดตรงนี้จืด
คุ้ม ภัย
จืดเอาตังค์ก่อนไว้จืด
เมื่อลมหายใจ ยังอยู่ จงตั้งใจ มันศึกษา ถ่ายทอดวิชา จากครู
มาเลยครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับอย่าระแวงรางวัลผม
กูว่าไม่มีสมาธิร้องแล้ว
ขอบคุณป้าเลาะ
ไม่
พวงไงไง
อะไร
ร้องก่อนไหม
กำลังตึกปรึกษากับน้องจืดอยู่
ขอบคุณค่ะ
น้องรับใช้ เต็มใจมาช่วย ดีเด่น เล่นด้วยช่วยแสดง ไม่มีแบ่งเหมือนใคร เพราะโอ ไม่ ได้แข่ง
ต๊อบต๊อบต๊อบมาที่ต๊อบ มาคู่มาคู่เลย ขอบพระคุณคุณแม่
ไม่มีแบ่งเหมือนใครเพราะไม่ได้ มาแข่ง ตั้งใจ แสดง ให้ดู
ไม่เอาเหรอ
พี่ บิ๊กกำหนด ยื่นบทให้น้อง
ป๊อป
เสนอ
อ๋ออ๋ออ๋อใครใครแม่
สนองนายนา ความดีท่วมทน คุณพลนรธา สุขสม หันษานักสู้
เป็นยอดขุนพล คนซื่อ
เล้งเล้งเล้ง
นี่ผมมีชื่อ เมงจา
เงินดีว่ะเฮ้ย
เป็นนักสู้ ผู้กล้า ผู้มากวิชา ความรู้
ผมอยากจะเป็น นักรบ ที่มีครบ สภาพ เก่งทั้งทวน ทั้งดา บ ทุกคน ก็ทราบรับรู้
เรามี วิชาต่อสู้ ก็เปรียบเหมือนงู มีพิษ ไม่ให้ พวกหมู่ มิตร นั้นมาคิดลบหลู่ เรามีมือ ไว้ถือดาบไว้คอยปราบศัตรู
ขออนุญาตนะครับรถ ฟอร์จูเนอร์ หมายเลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งหกสี่